Theycallmemeaow สวัสดีฮะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการ 100 Things About Theycallmemeaow ฮะ หรือว่า100อย่างเกี่ยวกับช่อง Theycallmemeaow นั่นเอง เรามาต่อจากครั้งที่แล้วกันเลยดีกว่าฮะ กับข้อที่ 21 พี่เส้านั้นถึงจะดูเหมือนแมวไทย แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเป็นลูกครึ่งไทยเปอร์เซียนะ แม่เป็นเปอร์เซีย ส่วนพ่อเป็นแมวไทย 22 พี่เส้าเกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2551 23 สถานที่เกิดคือย่านเตาปูนในกรุงเทพมหานคร 24 ตากล้องได้พี่เส้ามาฟรีๆจากการประกาศหาบ้านให้ลูกแมวในอินเทอร์เน็ต 25 ก่อนจะชื่อเส้าหลินตากล้องเคยเรียกพี่เส้าว่ากอลัม 26 สาเหตุที่เรียกว่ากอลัมเพราะตอนเด็กๆนั้นพี่เส้าผอมและขี้เหร่มาก 27 พี่เส้ามีพี่น้องแท้ๆอีก2ตัวแต่แยกย้ายกันไปตั้งแต่เด็ก 28 พี่เส้ากับตากล้องย้ายที่อยู่มาแล้ว8ที่ ปัจจุบันเป็นที่ที่ 9 29 พี่เส้าทำหมันเมื่ออายุ1 ปีเต็มอุ้ยเหมือนกังฟูเลย 30 เคยมีแฟนตัวแรกชื่อว่าถ้วยฟู ถ้วยฟูนะฮะ ไม่ใช่กังฟู 31 แฟนตัวที่2ชื่อว่าน้องพลิม 32 ปัจจุบันโสดแล้วฮะ 33 พี่เส้าเป็นแมวที่แทบจะไม่ร้องหรือส่งเสียงออกมาเลย 34 จนตอนเด็กๆตากล้องคิดว่าพี่เส้าเป็นใบ้ 35 ที่มาของชื่อเส้าหลินเพราะตอนเด็กๆพี่เส้ากระโดดเก่งและสามารถกระโดดได้สูงมากๆเลยฮะ 36 ฉายาตายำไยมาจากคำว่าลำไยที่กลมโตเหมือนลูกตาดำของพี่เส้านั่นเอง 37 ตากล้องเคยคิดจะยกพี่เส้าให้คนอื่นเลี้ยงเมื่อตอนพี่เส้ายังเด็กๆ 38 แต่เพราะความรักความผูกพันทำให้ตากล้องเปลี่ยนใจเลี้ยงพี่เส้าต่อ 39 ของโปรดของพี่เส้าคือใบตะไคร้ 40 ฮะความสามารถพิเศษคือใส่ตูดตุ๊กติ๊กได้นานสุดๆฮะเอาละฮะเป็นยังไงกันบ้างกับอีก 20 ข้อเกี่ยวกับพี่เส้าส่วนอีก 60 ข้อที่เหลือนั้นจะเป็นอะไรบ้างเราติดตามชมกันตอนต่อไปได้เลยฮะกับรายการ 100 Things About Theycallmemeaow อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ